ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่10มกราคม68ลาวพัฒนาออก8 โอ้081393ครับเลขล่างก็ออก13เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง นี่ครับ วันศุกร์ที่10มกราคม2568ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ บนล่างวิ่งรูด5กับ0เน้นที่0 0กับบ่มา5กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าเลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง9045ครับก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะบ่มานำกัน นะครับ ครับวันนี้ก็พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะพ่อให้มาตัวใด นะครับ วันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่13 ครับ6กับ5พี่น้อง6กับ5เน้นที่6นะครับ62 63 67 68นะครับ25 35 75 85นะครับ ครับเน้นติด6นะพี่น้อง เลขไม่มาด้วยกันนะครับ ครับเลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง 2 3 8 7ระวัง65นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะครับ พ่อแต้มจะเบิ่งพี่น้อง วันจันทร์ที่ 13/1/68 ลาวพัฒนาเด่น6กับ5เน้นที่6พี่น้อง 62 63 67 68ตัวเด่นพี่น้องเนาะ ขับกัน65เลขไม่มาด้วยกัน2 3 7 8นะครับ ชัดเจน เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรนะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นเนี่ยพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม